สวัสดีทุกๆท่านนะครับที่ชมคลิปวิดีโอรถบรรทุกกันอยู่นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ มานำเสนอภาพโดยรวมนะครับ ก็มีรถบรรทุกสิบล้อสิบสองล้อหกล้อดัมอะไรประมาณนี้ทั้งหมดนะครับก็ เอามานำเสนอรวมๆกันไปนะครับเผื่อท่านใดกำลังมองหารถ ชนิด ต่างๆที่ลงไปในคลิปนี้เผื่อจะพบเห็นนะครับ เผื่อจะตรงใจนะครับก็จะ ก็แอดไลน์เข้ามาขอรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีรถจำนวนหลายคันอยู่นะครับ ก็มานำเสนอให้ ท่านผู้กดติดตามและท่านผู้รับชมได้เห็นหลายๆคันนะครับหลากหลายนะครับ มีทั้งรถ ดำสิบล้อสิบสองล้อรถไม่ดำ อะไรประมาณนี้นะครับรถสิบล้อคอกเกษตรหรือว่าสิบล้อวิ่งดินวิ่งหินทรายนะครับ ก็หลากหลายนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ คุณลูกค้าก็ต้องเลือกชมเอานะครับ ที่อยู่ในวิดีโอนี้ทุกอย่างขายทั้งหมดนะครับรถแบ็คโฮก็ขายนะครับ เอส เค สองร้อยนะครับ สี่พัน ชั่วโมงนะครับรถแบ็คโฮใช้ไม่เยอะ ตัวนี้เป็น Isuzu Deca สามร้อยยี่สิบ แรงนะครับตัวนี้เป็นตัวเดียวนะครับ ลูกค้าจะซื้อตัวเดียวก็ได้นะครับถ้าจะซื้อลูกด้วยก็ได้นะครับแต่ ก็ สนใจก็ทักทายกันเข้ามาครับเป็นตัว Isuzu Deca สามร้อยยี่สิบ แรงนะครับรถสวยๆนะครับ ตัวนี้เป็นคอกสูงนะครับ หรือจะสนใจเป็น มิตซูนะครับ ไอหลง ยูโรตัวนี้ก็ได้นะครับ หรือจะเป็นฮีโน่เมกา ตัวนี้ก็รอลูกค้าจองสีอยู่นะครับสนใจก็ทักทายเข้ามาได้นะครับ อยากจะให้ทำสีอะไรก็ มา ดูรถนะครับถูกใจก็สั่ง สั่งจองสีได้นะครับ คันมักกี้นะครับ สนใจตัวไหนก็ทักทายกันเข้ามาได้นะครับ ตัวนี้ก็เป็นสิบสองล้อ ดำนะครับ เป็นแม่ลูกนะครับตัวนี้เป็นลูกสองคานนะครับ หรือจะเป็นตัวนี้เป็นเปอร์เฟียครับสิบสองล้อ หรือจะเป็นมิตซูตัวนี้ครับตัวนี้ราคาก็อยู่ที่ประมาณ แปดแสน กว่าบาทนะครับ ตัวนี้สองร้อย ฮีโน่ นะครับ ก็อาจจะ ภาคทันมั่งไม่ทันไม่ทันบ้างนะครับก็ไม่ว่ากันนะครับเพราะคลิปนี้หลากหลายอยู่นะครับ หรือจะเป็นฮีโน่ซีรีส์เจ็ดนะครับตอนนี้เป็นพื้นเรียบนะครับจะสั่งต่อเป็นเทรลเลอร์ก็ได้นะครับ สิบสองล้อนะครับ ตัวนี้เป็นฮีโน่เปอร์เฟียนะครับ กระบะอลูมิเนียมนะครับ อู่ซุนชัยนะครับ ตัวแม่ตัวเดียวก็ประมาณล้านกว่าบาทนะครับตัวนี้ สภาพพร้อมใช้อยู่นะครับเครื่อง พี สิบเอ็ด ซี สามร้อยยี่สิบแรงนะครับมีระบบลากพ่วง ตัวนี้ตัวเดียวก็น่าจะอยู่ที่ราคาประมาณ หนึ่งล้านห้าหมื่นนะครับถ้าจำไม่ผิด ช่วงล่างเป็น แซด เอ็ม สิบน็อตนะครับ น็อตล้อเป็นแปดตัวนะครับ อู่ซุนชัยนะครับ นี่นะครับเครื่องยนต์ พี สิบเอ็ด ซี ครับ สนใจก็แอดไลน์ ขอรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับสนใจตัวไหนสิบล้อสิบสองล้อหกล้อก็มีอยู่ในคลิปเดียวกันนี่นะครับหลากหลายนะครับสำหรับคลิปนี้ หรือจะเป็นหัวลากเป็น Isuzu สามหกศูนย์นะครับก็ได้นะครับ ตัวนี้ก็จัดไฟแนนซ์ได้เยอะอยู่นะครับ รถทุกตัวที่อยู่ในนี้คือจัดไฟแนนซ์ได้ทุกคันนะครับ ลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดไกลๆนะครับถ้าหากว่าคุณลูกค้าจะซื้อแบบจัดไฟแนนซ์นะครับ จะซื้อแบบจัดไฟแนนซ์นะครับก็เช็คเครดิตก่อนออกเดินทางนะครับ ก็ส่งชื่อของผู้ที่จะออกรถมาก็จะได้เช็คเครดิตพื้นฐานเบื้องต้นให้ก่อนนะครับว่า คุณลูกค้าจะออกได้ไหมครับ ถ้าคุณลูกค้าออกได้นะครับก็ค่อยวิ่งมาดูรถกันนะครับ หรือไม่คุณลูกค้าก็เช็คเครดิตของตัวเองได้นะครับตาม บริษัทรับจัดไฟแนนซ์ทั่วๆไปนะครับ เช็คเครดิตของท่านเองให้เรียบร้อยแล้วค่อยวิ่งมาดูรถนะครับจะได้ไม่เหนื่อยฟรีนะครับ จัดไฟแนนซ์ก็ใช้เงินดาวน์อยู่ประมาณกลมๆก็อยู่ที่ประมาณไม่เกิน สองแสนห้าหมื่น นะครับทุกคันนะครับได้หมดนะครับ เงินดาวน์ประมาณ สองแสน กว่าบาทนี้ คันไหนก็ได้นะครับขึ้นลงก็หลักหมื่นนะครับยอดเงิน ก็ทำได้เลยนะครับจัดไฟแนนซ์ได้เลยนะครับ อีซูซุเด็กก้านะครับตัวนี้สามร้อยยี่สิบแรงม้านะครับ เป็นตัวเดียวนะครับตัวนี้ราคาประกาศขายกันอยู่ตัวเดียวก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งล้านสามแสนห้าหมื่น นะครับตัวเดียวนะครับ อันนี้เป็นมิตซูตัวนี้หนึ่งล้านหนึ่งแสนนะครับจัดไฟแนนซ์ก็ใช้เงินดาวน์ไม่เกิน สองแสน บาทนะครับ ตัวนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับจัดไฟแนนซ์ก็ เงินดาวน์ก็ประมาณไม่เกิน สองแสน บาทนะครับ สนใจอยากจะได้เป็นสีเขียวเหลืองแดงก็คือวางมัดจำจองรถจองสีได้นะครับ ส่วนตัวนี้เป็นเดก้าสามร้อยยี่สิบแรงนะครับคุณลูกค้าจะซื้อลูกด้วยก็ได้นะครับ หรือจะซื้อตัวเดียวก็ราคา หนึ่งล้านสามแสนห้าหมื่น นะครับเป็นเดก้าสามร้อยยี่สิบแรงม้านะครับ ตัวนี้น่าจะประมาณปีห้าหนึ่งนะครับถ้าจำไม่ผิด ส่วนตัวนี้ ก็เป็นแม่ลูกตัวลูกสอง สองคานนะครับแม่สิบสองล้อมาจากจากนอกเลยนะเอ้ยขอโทษนะครับจากห้างเลยนะครับเป็นรถห้างนะครับ สิบสองล้อแท้นะครับฮีโน่ตัวมันตะกี้นะครับ ตัวนี้เป็นมิตซูนะครับตัวนี้ราคาประกาศขายกันอยู่ที่ แปดแสนสองหมื่น นะครับตัวเดียวนะครับ มีระบบลากพ่วงด้วยนะครับตัวนี้เป็น สนใจจะซื้อแบบดำหรือไม่ดำนะครับก็มีนะครับ สนใจก็แอดไลน์ทักทายกันเข้ามานะครับ ส่วนตัวนี้ก็เป็นซีรีส์เจ็ดนะครับเป็นตอนนี้เป็นคากระบะพื้นเรียบอยู่นะครับ นี่เลยครับตัวนี้เป็นรถวิ่งข้าวนะครับ อู่ซุ่นชัย แม่เดียวราคา หนึ่งล้านห้าหมื่น บาทนะครับ เครื่องยนต์ พี สิบเอ็ด ซี มีระบบลากพ่วงนะครับ หรือคุณลูกค้าจะซื้อลูกด้วยก็มีอยู่หลายตัวนะครับในอู่นี้คุณลูกค้าก็ต้องมาดูเลือกเอานะครับมีหลายตัวนะครับ ลูกพ่วงก็มีอยู่ เป็นลูกกระบะเหล็กนะครับมีอยู่ประมาณเกือบสิบหางนะครับ ก็ราคาเริ่มต้นก็อยู่ที่ประมาณ สองแสน กว่าบาท สามแสน กว่าบาทนะครับก็มีเยอะอยู่นะครับ ก็เลือกกันไปตามสภาพตามรุ่นนะครับ ก็ในคลิปนี้ก็ไม่มีตัวลูก ให้เห็นสักสักเท่าไหร่นะครับส่วนใหญ่ก็จะส่องให้เห็นแต่ตัวแม่หลักๆไว้ก่อนนะครับ สนใจก็ วิ่งมาดูรถกันนะครับอยู่ที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับอำเภอเมืองเลยครับ สนใจจะซื้อแบบจัดไฟแนนซ์ก็ได้นะครับทุกๆคันเลยครับ หรือจะซื้อเป็นฮีโน่เมกา เป็นหัวคัสซีก็ได้นะครับมีทั้งสามร้อยยี่สิบแรง ทั้งสองร้อยหกสิบแรงนะครับ เป็นหัวคัสซีก็มีนะครับคุณลูกค้าจะซื้อไปทำเทรลเลอร์หรือจะไปวาง dump เองก็ได้นะครับ ก็มีหลายคันอยู่นะครับเป็นฮีโน่เมกาหัวคัสซีรถห้างนะครับ เป็นสิบล้อนะครับ ปีใหม่ๆนะครับปีไม่เก่านะครับประมาณปีห้าศูนย์ ห้าหนึ่งประมาณนี้นะครับ เป็นหัวคัสซีก็สวยๆทุกคันนะครับ หรือคุณลูกค้าจะสั่งต่อเป็นเทรลเลอร์ก็ได้นะครับ ก็ลองเข้ามาเยี่ยมชมดูก่อนนะครับอยากจะให้ผลิตเป็น เทรลเลอร์หรือเป็นรถ dump อะไรยังไงก็ มาชมกันได้นะครับหรือจะซื้อเป็นหัวคัสซีไป ต่อตามอู่ต่างๆก็ได้นะครับ จะไปต่อเป็นเทรลเลอร์ถ้าเกิดลูกค้าไม่มีอู่ประจำนะครับก็มีอู่แนะนำให้นะครับ จะเป็นเทรลเลอร์หรือเป็นรถ dump นะครับก็มีอู่แนะนำให้นะครับแถวสุพรรณนี้ก็มีอยู่หลายอู่นะครับ สนใจก็มาชมรถนะครับหรือจะเอาเป็นสำเร็จรูปแบบนี้ก็มีนะครับ สวยๆนะครับ ตัวนี้ก็เป็นแม่ลูกนะครับฮีโน่เมกาสองหกนะครับคุณลูกค้าจะซื้อแต่หัวอย่างเดียวก็ได้หางอย่างเดียวก็ได้นะครับ หัวอย่างเดียวก็ประมาณล้านกว่าบาทครับตัวนี้แม่ลูกก็ประมาณ ล้านสามแสนห้าหมื่นนะครับถ้าจำไม่ผิดแม่ลูกนะครับฮีโน่เมกาสองหกศูนย์นะครับนี่เลยครับ หรือจะซื้อแต่ตัวหัวอย่างเดียวก็ได้นะครับ อันนี้เป็นลูกของตัวสิบสองล้อฮีโน่เมกาสิบสองล้อรถห้างนะครับ ลูกยาวกันอยู่ที่หกเมตรเจ็ดสิบนะครับนี่เลยครับตัวนี้ครับ เป็นสิบสองล้อแท้นะครับแบบนี้ก็มีอยู่สองหัวนะครับ เป็นสิบสองล้อแท้นะครับ สนใจก็มาดูรถกันนะครับ อยู่ที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็หลากหลายนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณทุกๆท่านนะครับ ที่กดติดตามกันอยู่และชมคลิปวิดีโอกันอยู่ทางช่อง YouTube นะครับ ถ้ายังไงก็ฝากกดติดตามไว้นะครับ ถ้าเกิดคลิปนี้รถทั้งหมดนี้ยังไม่เป็นที่ถูกใจนะครับ คุณลูกค้าก็กดติดตามไว้นะครับ เวลาผมนำเสนอคลิปต่อๆไปนะครับ ก็จะไปแจ้งเตือนที่เครื่องของท่านนะครับ คลิปนี้ก็ลงรวมๆกันไปเผื่อท่านใดกำลังมองหารถอยู่นะครับเผื่อจะตรงสายงานของท่านนะครับ ก็แอดไลน์มาทักทายได้นะครับ เบอร์ที่มีไลน์ก็โชว์อยู่หน้าจอนะครับ โทร ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า สี่ แปด หนึ่ง แปด สอง หนึ่ง นะครับ เป็นเบอร์ที่มีไลน์นะครับ หกล้อดัมก็มีอยู่ประมาณ สามสี่ คันนะครับ ที่ต่อใหม่เลยนะครับ ยังไม่ได้ใช้งานเลยนะครับ ส่วนรถพ่วงเป็นเปอร์เฟียก็มีนะครับ ตัวนี้ก็อู่ซุ่นชัยนะครับ แม่ลูก เป็นหัวซีรีส์เจ็ดก็มีนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอสวัสดีแต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกๆท่านนะครับ ที่กดติดตามนะครับ สวัสดีครับ